สวัสดีค่ะ ครูแหม่มนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการเปรียบเทียบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเปรียบเทียบที่เป็นแบบขั้นกว่าและขั้นสูงสุด นักเรียนจะต้องทำเช่นใด การเปรียบเทียบนะคะ ก็คือการใช้ adjective หรือพูดง่ายๆ คือคำขยายคำนามนะคะ เพื่อมาแสดงความเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างคนหรือไม่ก็สิ่งของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นักเรียน ทีนี้นะคะเรามาดูขั้นกว่านะคะ ขั้นกว่าเราทำยังไงนะคะกฎแรกของมันเลยนะคะ นักเรียนสังเกตว่าเวลาเราใช้คำ adjective นะคะ ที่เป็นตัวอย่างตามตัวอย่างภาพที่หนูเห็นนะคะ อันแรกคำว่า big แสดงว่ามันออกเสียงพยางค์เดียว ถ้าสมมติเราออกเสียงพยางค์เดียวปุ๊บวิธีการคือทำไงคะ เติม er เข้าไปแบบนี้นะคะคำที่สองคำว่า tall tall เมื่อเราเติม er เข้าไปก็จะกลายเป็น taller sad ที่แปลว่าเศร้านะคะ มันก็จะกลายเป็น sadder และถ้าตัวใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย y นะคะ เปลี่ยน y เป็น i แบบนี้นะคะ แล้วก็เติม er แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ John is stronger than me อันนี้แปลว่าอะไรคะ John แข็งแรงกว่าเราแน่นอนนะคะ เพราะ he ออกกำลังกายทุกวันนะคะ ประโยคที่สองนะคะ Making pancakes are easier than burgers หมายความว่าใครก็ตามนะคะที่ชอบทำแพนเค้กแน่นอนมันย่อมง่ายกว่าการทำแฮมเบอร์เกอร์หรือเบอร์เกอร์แน่นอนนะคะแต่ถ้าเรามีคำในภาษาอังกฤษมากกว่าสองพยางค์ขึ้นไปทำยังไงคะ เราก็เติม more เข้าไปนะคะด้านหน้าของประโยคนั้นได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคก็กลายเป็น more beautiful แบบนี้นะคะ ประโยคตัวอย่างก็คือ Bella is more beautiful than me นะคะ สังเกตว่าเบลล่าเนี่ยจะสวยกว่าเราแน่นอนนะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ขั้นสูงสุด วิธีการทำยังไงถ้าอีกกฎหนึ่งก็คือว่าในกรณีที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าแค่เราเติม est เข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นประโยคที่เป็นขั้นสูงสุดแล้วนะคะ เช่น long เติม est เข้าไปก็เป็น longest small smallest short shortest ส่วน funny นะคะ funny สังเกตลงท้ายด้วย y นะคะ ก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est ก็จะกลายเป็น funniest ตามภาพนะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะ Nile River is the longest in the world หมายถึงว่าแม่น้ำไนล์นะคะ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ ถัดมานะคะ He is the funniest หมายความว่าจากที่เคยพบมานะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ดูแล้วตลกที่สุดนะคะ ในกรณีขั้นสูงสุดที่มีมากกว่า 2 พยางค์นะคะ เช่นคำว่า interesting นี่คือน่าสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเติมประโยคขั้นสูงสุดเข้าไป เราก็จะเติม the most เข้าไปนะคะ มันก็จะกลายเป็นคำว่า the most interesting The history book is the most interesting หมายความว่าหนังสือประวัติศาสตร์เป็นหนังสือที่น่าสนใจที่สุด นอกจากนี้นะคะ เรายังมีคำศัพท์นะคะ ที่ออกนอกเหนือจากสิ่งที่ครูพูดไปนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เช่นคำว่า good ถ้าเป็นขั้นกว่านะคะคำนี้นะคะ ห้ามเติม er เข้าไปนะคะนักเรียน แต่รูปมันก็จะกลายเป็น better แล้วขั้นสูงสุดนะคะ ก็จะกลายเป็น the best bad ก็จะกลายเป็น worse and the worst much ก็จะเป็น more แล้วก็ตัวสุดท้าย the most นะคะ many เราเปลี่ยนเป็น more แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ the most เช่นเดียวกันนะคะคำสุดท้าย little เปลี่ยนเป็น less แล้วก็ the least นะคะ อันนี้คือคำทั้งหมดนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคลิปหน้านะคะ คุณครูจะทำคลิปอะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ